ฟ้าเป็นใคร
เป็น
ศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์
สเนป
ไม่ใช่สเนปเขาผมสั้นน่ะ
ของร้อยแก้วที่76เท่าไหร่นะ
7 6 15
ไม่ใช่เห็นไหมสุดท้ายหาเจอไหมล่ะต้องให้ใครหาให้
พอ
ถ้าไม่มีเราเนี่ย
เจอแล้ว
คุยได้นะลูก ไอ้แกทำไมพอต่อเลโก้ลูกเรากลายเป็นใบ้เลยเนี่ย แก้วเป็นอะไรไปป่ะลูก
มันจะขาดตรงแม่ว่า
ให้ร้อยแก้วเวลาไปเรียนหนังสือเป็นอย่างนี้ด้วยเถิด
สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนทุกคน
เป็นเชียร์ลีดเดอร์เหรอ
ตาบล็อกทันหมด
วันนี้ร้อยแก้วจะมารีวิว
เอารีบขึ้นทำ
จะรีวิว รีวิวเลโก้ค่ะ
เป็นเลโก้กล่องใหม่ของร้อยแก้ว
คือทุกคนก็คงจะได้ดูคลิปอะไรนะที่ร้อยแก้วไปซื้อเลโก้มาด้วย
กล่องเลยได้ไหม
ป๊าเอา3 กล่องเลยได้ไหม
กล่องไม่ขีดได้ไหม
3 กล่องอันเนี้ย
กล่องไม่ขีดได้ไหม
3 กล่องอันนี้
ไม่ป้า
ร้อยแก้วก็เลือกเป็น harry potter ร้อยแก้วชอบเซเลทิลินร้อยแก้วเลือกเป็นบ้านเซเลทิลินมา
อ๋อ นี่คือบ้านซิลิซิลีน
และนี่เห็นไหมฟ้าเป็นใคร
เป็น
ศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์
สเนป
ไม่ใช่สเนปเขาผมสั้นน่ะ
สเนปเขาผมยาวเนี่ย
สเนปผมสั้น
อ๋อเขาจะ
ยาวเนี่ย
เขาปาดเขาปาดนี่เขาปาด
เขายังไม่ได้ไว้เขาตัดไงวันนั้นเขาตัดไปเดิมมันยาวอย่างนี้แหละแล้วเขาตัดไป หรือป้าเป็นมารฟอย
ไม่มอฟอยไม่เป็นคนที่เป็นครูใหญ่อะครูใหญ่
นี่มา ป้าครูใหญ่ไง
คนอ้วนๆอะอ้วนๆอะ
อ้วนๆนะแม่
ไม่
ไม่ใช่
มีเขาอะมีเขาด้วย
มีเขามีเขามีเขา
ไม่ได้ งูใหญ่ใช่ครูใหญ่โรงเรียนฮอกวอตส์อะ
ครูใหญ่โรงเรียนฮอกวอตส์
วอร์ดมอร์ไม่ใช่อันนั้นตัวร้าย
อันนั้น
ดอลฟินไม่ใช่
ไม่ใช่ประยุทธ์
อย่าไปยุ่งกับเขา
อะไร ไม่ใช่
ใครอะ
ครูใหญ่โรงเรียน
ฮอกวอตส์
ฮอกวอตส์ใช่ไหม
อะไรคะ
นึกไม่ออกก็
ป้ารู้แต่
ป้าบอกหน่อย
ป้ารู้ดับเบิลดอก
วอร์ดมอร์
วอลเดอมอร์ตัวไม่ดีไอตัวไม่มีจมูก
มันมีจมูกนะแต่ว่าแค่จมูกมันอยู่ข้างใน
โอ๊ยเรามารีวิวได้แล้ว
อ่ะค่ะรีวิวต่อค่ะ
<laughs>
วันนี้นะคะเลโก้ก็จะรีวิวแค่
กลับหัว
วันนี้เลโก้ก็จะมาต่อเลโก้นะคะเลโก้จะใช้เวลาต่อเพียงแค่1 นาทีค่ะ
แล้วแก้วอย่าพูด
เพราะที่เหลือป๊าต่อ
ใช่เลโก้ก็จะรีวิวด้านนอกของกล่องก่อนนะคะก็คือจะเป็นของเลโก้ harry potter นะคะ
สระผมหรือเปล่าเนี่ย
จากผมเมื่อเช้า
ไม่ใช่ยังไม่ได้สระ
เหม็น
อ่ะ
เราแค่ขอต่อเราสระวันนี้
อันนี้คือของ8 ขวบขึ้นไปนะคะ
จริง 8คนขึ้นไปต้องเล่นถึง8คนขึ้นไป
ใช่8 คนขึ้นไปตอนนี้เรามีอยู่3เรายังไม่รีวิว
เพราะว่าต้องรออีก
3 คน
8 ขวบ
5คน
คือเราสาระน้อยแต่ก็อย่าให้ถึงกับไม่มีเลย
ข้างนอกก็จะเป็นแบบเป็นหนังสืออย่างนี้แล้วก็จะมีมัลฟอยและคนนี้ใครก็ไม่รู้
เดี๋ยว หยุดก่อนคือซีรีส์นี้มันมีทั้งหมด4ชุดก็เป็นของโรงเรียนในแต่ละโรงเรียนซึ่งร้อยแก้วชอบเซริทิลีนร้อยแก้วก็เลยเอาเป็นเล่มนี้มาเล่มสี
สีม่วง
เขียว
<laughs>
เล่มสีเขียวก็คือบ้าน
เซเลทิลิน
ใช่แล้ว
มีรหัสกล่องด้วยนี่
ใช่รหัสกล่องก็คือ
76383นั่นคือรหัสของอันนี้ถ้าเกิดว่าใครเอา search อันนี้ไปก็จะเจอแล้วเขาก็บอกว่าถ้าใครต่อเลโก้ก็พยายามให้เก็บกล่องไว้หรือไม่ก็จดเบอร์ตัวนี้แปะไว้เพราะว่าเวลาอะไรหายหรือของหายเราจะได้รู้ว่าซีรีส์ที่เราทำอยู่เนี่ยคืออะไร
ทำไมอ่ะ
นี่ป๊าป๊าเขาพูดกันแม่ไว้แม่รู้
แม่มันตัวทำหายแล้วแกก็
ป๊าเขาพูดกันค่ะ
แม่ชอบทิ้งกล่อง
รู้อยู่ แล้วทิ้งกล่องทิ้งไปหมดซื้ออันนี้ก็ทิ้งหมด
<laughs> มา
อย่างเงี้ยทุกคนคิดว่ามันจะเป็นแค่หนังสืออย่างเดียวหรือเปล่าคะคือข้างในอ่ะเปิดออกมาแล้วจะเป็นบ้าน
ค่ะก็เปิดมาสิคะ
ห้ามโห ไม่ต่อแล้วแม่ยาก
เห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้วยาก
แล้วเราจะทำรีวิวทำไมอ่ะ
ป้าต่อให้ป้าต่อให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
หัวเหม็นจริงๆแล้วเราเนี่ย
อย่างแรกมาเป็นชิ้นที่สองค่ะ
ฮะ
อุ้ยมี
อย่างแรกก็เป็นชิ้นที่สอง
เฮ้ย ตายแล้วนึกว่าใหญ่เล่มนิดเดียวเองร้อยแก้วโถ่เอ้ย
นี่มีอีก
พันเท่าไหร่วะจำได้ไหมร้อยแก้ว
1,080ป้าแต่มันไม่มีคู่มือว่ะให้อ่ะ
นี่ไงคู่มือนี่
คู่มือต้องอย่างนี้
นั่นมันมือคู่
เอ้ยเดี๋ยวก่อนป้าจะถามให้ดูนะร้อยแก้ว
อุ้ยสติกเกอร์อะไรก็จะเอาไปติดในสมุดร้อยแก้วเดี๋ยวเราจะมาบอกก่อนนะคะว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะคะในกล่องก็จะมีสติกเกอร์เอาไว้แปะเป็นพวกแบบนี้ค่ะ
ร้อยแก้ว พึ่ง
และจากนั้นก็จะมีชิ้นส่วน
แพ็คที่หนึ่ง
ใช่แล้วก็แพ็คที่สองก็จะเป็นชิ้นส่วนของโครงบ้านมั้งคะแล้วก็จะมีหนังสือคู่มือ
ขี้มือ อ๋อ
จะมีคู่มือมาให้เรา
ก็คู่ขี้มือเนี่ยขี้คือหนึ่งคู่คือสองนี่เขาเรียกว่า
ขี้มือ
ต่อ
อันนี้จะเป็นที่เป็นตัวหนังสืออย่างนี้ค่ะ
ของร้อยแก้วที่76เท่าไหร่นะ
76 15
ไม่ใช่รหัสอะ
อ๋อ76383
นี่ไงคืออันนี้เขาก็จะบอกว่าซีรีส์นี้มีทั้งหมด4รุ่นนี่คือเลโก้เนี่ยมันมีความต่อยากง่ายในเด็กแต่ละวัยใช่ไหมเด็กบางคนต่อเนี่ยก็ต้องดูตามวัยให้เหมาะควรด้วยยางเขาให้บอกว่าแกะอันหนึ่งก่อนอย่าเพิ่งแกะสองเนี่ยเด็กบางคนเนี่ยครับใจร้อนชอบแกะหนึ่งสองสุดท้าย
เด็กคนไหน
แค่นี้หนูก็
เนี่ยผสมกันเละ
อะติ๊ก
ท้อแล้วอะแม่
เลย
เด็กคนไหนใจร้อนติ๊ก
นี่ไงกำลังจะแกะถุงที่สองละ
ไม่ ป้าต่างหากที่ใจร้อนใจร้อนอยู่
อันนี้เก็บไว้ก่อนนี่วิธีแรกเขาก็ให้เราประกอบคนขึ้นมาก่อนอะไรก็ประกอบคนเลย
แต่ละตัวนะคะจะมีหัวสองอันข้างหลังก็จะมีข้างหน้าก็จะ
อ๋อสองอารมณ์
ใช่มันจะมีสองอารมณ์เดี๋ยวเราขอใส่หัวของศาสตราจารย์สแนปก่อนพอเราใส่ปุ๊บข้างหลังก็จะไม่เห็นหัวอีกอันนึง
จะมีหน้ายิ้มกับหน้าไม่ยิ้ม
อ๋อ ใส่หมวกแล้ว
แล้วก็จะมีขาแล้วหลังจากนั้นจะต้องมีไม้เท้าวิเศษ
ไม่ไม้คทา
คาถาพิเศษอยู่ไหมเห็นยังเห็นยังเห็นคาถาพิเศษยัง
นี่เลยแกได้สองตัวแล้วค่ะผู้ใหญ่จะสูงกว่าเด็กมองฟอดูเตี้ยไปเลยอะลูก
แล้วเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งอยู่ไหนอะ
ก็หนูหาไม่เจอ
ไม่ใช่ในเซตมันมีอยู่2อันอ๋อถุงเบอร์2ในถุงเบอร์2จะมีอีกคนหนึ่งอยู่ในนี้
อ๋อ
เราต้องดูในถุงเบอร์1จะมีแค่นี้ถุงเบอร์2จะมีนี่อ่ะถุงเบอร์1ประกอบคนเสร็จแล้ววางไว้ข้อที่2เขาให้ประกอบหนังสือหนังสือมาครับ
ขอวางศาสตราจารย์สแนปให้ได้ก่อนสแนปโอเคเอาหนังสือมา
หนังสือมาครับวิธีประกอบหนังสือเขาบอกว่าให้เอา2อันวางเข้าอย่างนี้หงายตุ่มๆมาฝั่งนี้
ตุ่มๆอันนี้ไง
ต้องหาอย่างนี้มา4อันเอามาก่อน4อันหยิบเอามาก่อนป้าจะสอนหยิบไอ้นี่เอามา4อันแล้วลองวางดูให้เป็นภาพใกล้ๆก่อนเคียงๆก่อนว่ามันจะต้องเรียงกันยังไงอันไหนที่ไม่เกี่ยวเอาไปนี้
ภาพมันจะอยู่อย่างเงี้ย
A few moments later.
ถึงขั้นตอนไหนแล้วป๊า
ถึงขั้นยังไม่ไปไหนเลย
ไปไม่ไหนเลย
<laughs>
นี่ได้หนังสือแล้วทุกคนนี่ค่ะ
คือร้อยแก้วเนี่ยเขาจะซื้อเลโก้มาต่อเนี่ยจะเป็นชุดต่อแบบจินตนาการ
นี่
คือจะไม่ได้เป็นแบบนี้จะต่อไปเรื่อยเปื่อยเลยแต่วันนี้ร้อยแก้วเนี่ยจะมาใช้วิธีต่อแบบมีทักษะเพิ่มขึ้นละนี่คืออะไรนะ
โห เฮ้ บุ๊คคือ
book เราได้ book แล้วเอาได้คนประกอบคนย่างเด็กๆหลายคนเนี่ยถ้าคือไม่เคยต่อเลโก้นะครับก็อยากจะบอกว่าอย่าไปควานหาถ้าเราควานหาเนี่ยเราจะทำให้การต่อของเราเนี่ยหาไม่เจอเราควรแบ่งหมวดหมู่ของเขาออกมาให้ก่อนว่าตัวไหนเหมือนกันเนี่ยเราก็จะวางแล้วพอเขาบอกว่าต้องใช้ชิ้นนี้4อันใช้ชิ้นนี้5อันเนี่ยเราก็จะหยิบได้ถูกอย่าต่อใจร้อนแบบร้อยแก้วไม่ได้นะ
เหรอ เหรอ ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดไอ้รีบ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 เนี่ยสุดท้ายนะมักจะช้านะเข้าใจป่ะ
ค่ะ
แล้วเนี่ยป้าทำอะไรให้เนี่ย
ขออีกทีสิ
ค่ะ
ป้าทำอะไรให้อยู่เนี่ย
จ้า
อ้าวนี่ต่อกันเป็นหนังสือแล้วนี่ลูกมีสันเรียบร้อย
แม่แต่ว่าป้าหาอันนี้ให้หน่อยที่มันเรียบเรียบตรงอันที่มันเรียบเรียบตรงกัน
อะไรครับ เห็นไหมสุดท้ายหาเจอไหมล่ะต้องให้ใครหาให้
อ๋อ
ถ้าไม่มีเราเนี่ย
เจอแล้ว โซฟาอันแรกเสร็จไปแล้วนะคะเรากำลังทำตู้อะไรนะ
ตู้ปรุงเครื่องปรุง
ใช่ตู้ปรุงเครื่องปรุงอันนี้ก็โซฟาวางไว้
ก็จะเป็นรูปนี้ตู้ปรุงเครื่องปรุงนี่
แล้วป้าเอาสติ๊กเกอร์เบอร์9มา
สติ๊กเกอร์เบอร์9นี่เบอร์6ใช่ไหม
เอาเบอร์9
9 6 6ที่ทางเราเนี่ยของเธอเบอร์9
6 เอาเบอร์9เบอร์เดียวนะแปะให้ถูกทางนะเดี๋ยวมันแปะกลับหัว6หมดนะแปะชิดข้างบนใช่ไหม อะไรกัน อย่าสั่นดิ ทำไมกัน
จะได้ไหมเนี่ย
ก็ไม่ได้ มันไม่ได้
งั้นเราเลิกทำเหรอติ
ไม่จะได้จะได้จะได้ป้าไม่เข้าใจเราก็มันต้องใช้จินตนา
คุณครูคะอะไรก็เล็บยาว
แม่พอแล้วอย่าบูลลี่เล็บหนู ได้แล้ว
ตู้ยานะครับได้ตามรูปไหมดูสิ
มายังไม่เสร็จ
ยังอีกเหรอ
นี่ต้องเอานี้ต่อ
อ๋อ นี่อันนี้ป้าจำได้นี่ครับเอาส่วนนี้มา
ข้างหน้า ยังต้องเอา
สีเขียวเอา
โรงเรียนอะไรมีตู้ครัวด้วยเนี่ย
อันนี้
ตู้ปรุงเครื่อง ตู้ปรุงไอ้นี่ใช่ไหมล่ะแก้ว
<laughs>
ปรุงยา
ปุ๊บพอได้ปุ๊บเอาไปวาง
เอาไปวางตรงนี้
ตรงนี้
นี่เดี๋ยวเอา อุ๊บ
แล้วต่อไปก็เป็นหม้อ
หม้อหุงข้าวใช่ไหม
หุงข้าวอันหนึ่ง
นี่อยู่นี่อยู่นี่หม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าว
หนูไม่ได้มันหลวม
เอาไป ผิดด้าน
อ่ะเหรอ
หัน
ยังไม่เสร็จ
อันลูกนี้
ลูกนี้มันเหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันอ๋อ
ใส่อันนี้แล้วเอาไว้ไหนอะ
เอาวางไว้ข้าง
วางข้างๆนี้ครับผม นี่ สวยใช่ไหม
เชื่อนะครับว่าร้อยแก้วต่อชุดนี้เสร็จร้อยแก้วจะมีจินตนาการเพิ่มขึ้นถึงขั้นอาจจะบินไปอยู่ที่อังกฤษเลยไปแฮร์รี่พอตเตอร์อีก
คือแม่นะชอบมากเลยลูกเวลาที่หนูอยู่กับอะไรที่มีสมาธิแบบนี้ลูก
ป๊าป๊าไงอยู่กับป๊าป๊ามีสมาธิตลอด
ใกล้เสร็จแล้ว
ตัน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 เอ๊ะดนตรีไม่ต้องใส่เดี๋ยวเขาใส่ให้นี่หว่า
<laughs> ประกอบแล้วนะติ๊ก
ก็
โอ้โห ต่อเข้าเล่มแล้ว เย้
ดีใจอะไรเกินลูกขนาดนั้น
แม่ดีใจและแก้วก็ยังคงนิ่งอยู่ เย้ <laughs> ยิ้มให้แม่แล้ว
คือตอนนี้เขาไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแล้วล่ะ
อ้าวแปะสติกเกอร์นะคะทุกคน
คือถ้าหลังจากตรงนี้ต่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยป๊าแกะออกโดยที่ไม่ต้องดูหนังสือร้อยแก้วสามารถจะประกอบได้แล้วใช่ไหมลูกหลับตาก็ได้ใช่ไหมลูก
หลับตาไม่ได้
ร้อยแก้ว
เงินแปะเอาไหมร้อยแก้ว
ร้อยแก้วพิสูจน์ได้แล้วว่าร้อยแก้วมีสมาธิแล้วก็ชอบจริงๆเดี๋ยวแม่จะไปซื้อกล่องใหญ่กว่าเดิมให้โอเคไหมคะลูก
อันนี้หมายถึงแม่เป็นคนพูดนะลูกไม่ใช่เงินป๊าแล้วนะลูกอันนี้เงินแม่นะลูก
ขอบคุณค่ะ
แม่ก็ซื้อให้ร้อยแก้วได้ถ้าร้อยแก้วชอบขนาดนี้ โอ้โห มันคืออะไรคะลูก
ร้อยแก้ว คุยได้นะลูก ร้อยแก้วทำไมพอต่อเลโก้ลูกเรากลายเป็นใบ้เลยเนี่ย ร้อยแก้วเป็นอะไรไปป่ะลูกอ๋อ
พูดได้ลูก
สมาธิสมาธิ
เอ๊ะมีเสียงรถมาจอดหน้าบ้าน
ขอ ให้ร้อยแก้วเวลาไปเรียนหนังสือเป็นอย่างนี้ด้วยเถิด
สาธุ
เราแกะแพ็คที่2แล้วนะคะ แพ็คที่2ก็จะเป็นเกี่ยวกับโครงสร้าง
โครงสร้างข้างในเหรอ ตอนนี้วิธีแบ่งแยกสีเราก็คือช่วยร้อยแก้วนะครับแยกสีออกเพราะว่าของแต่ละสีเนี่ยพอเราดูในคู่มือมันจะหยิบใช้ง่ายสีน้ำตาลก็ไว้สีน้ำตาลมีเทาเข้มมีเทาอ่อนมีน้ำตาลเนี่ยเราก็จะเอาน้ำตาลไปด้วยกันอย่างนี้เวลาร้อยแก้วหยิบง่ายขึ้นไหมลูก ฮะ
ค่ะ
ไม่คือตอนนี้ร้อยแก้วเป็นใบ้ไปแล้วครับเด็กผู้หญิงคนนี้พูดไม่ได้เลยตั้งแต่ตอนมีเลโก้เราแบ่งอะไหล่เขาไว้อะไหล่หลากสีไปตรงนี้ ตอนนี้ก็เป็นการต่อชิ้นส่วนที่เล็กๆเล็กๆอยู่ในคู่มือของหนังสือเล่มนี้แล้ว ร้อยแก้วกำลังทำได้ดีคิดว่าไม่น่าจะมีเพียงแค่ชุดเดียวแล้วล่ะซึ่งตอนนี้ร้อยแก้วเนี่ย อ่านคู่มือเป็นแล้ว แล้วก็สนุกกับมันแล้วสนุกจนลืมถ่ายคลิปนะว่าถ่ายคลิปอยู่ร้อยแก้วถ่ายคลิปอยู่นะลูก
<laughs> ถ่ายคลิปอยู่ลูก ไม่พูดกับเพื่อนๆหน่อยเหรอคะ
นับอยู่นับอยู่มันต้องนับ layer ด้วยนะว่ามันต้องใส่ตัวไหนไปกี่อันบางทีมันมีแผ่นบางๆแค่แผ่นเดียวเราต้องใส่เพราะอะไรป่ะเพราะถ้าเราใส่ตรงนี้เล็กฝั่งไม่ใส่มันสูงไม่เสมอกันมันติดไม่ได้มันเอียงมันต้องให้พอดีเดี๋ยวป้าช่วย
มันถูกหมดแล้วแต่ว่าทำไมมัน layer มันต่างระดับอะ
อ่ะเท่ากันยังเธอกดไม่ลงครับเมื่อกี้
ไม่ใช่ layer มันต่างระดับ
ไม่ต่าง
A few moments later.
มันหายไปอันหนึ่งเว้ย
หายไปจริงๆปะ
มันขาดต่อไปชั้นหนึ่ง
เดี๋ยวซิอาจจะอยู่ในนี้แล้วเราแบบมองไม่เห็นก็ได้
เดี๋ยวให้ดูก่อน
เขาไม่น่าจะใส่มา
เพราะมันไม่ใช่เมื่อกี้มันต้องติดข้างบนแล้วมันต้องเสมอกันคราวนี้พอติดข้างบนแล้วมันเหลื่อมลงไปอันหนึ่งจริงๆ
หนูแก้เอง
ค่อย
แกได้ยังนี่ตรงนี้เรามีใสอันนึงนะแล้วก็มีอันนี้อันนึงนะต่อผิดหรือเปล่านี่ไงเจอแล้ว
ๆอ๋อ
ใช่ไหมครับ
หายไปขั้นตอนหนึ่ง
ลืมอะไรไปลืมฝาใสไปก่อนอันนึงนี่ต่อทุกอย่างตรงหมดแต่รายละเอียดผิดพลาดนิดเดียวทุกอย่างก็ผิดหมดเลยนะ
เพื่อนๆคะเมื่อกี้ที่ร้อยแก้วทำผิดเพราะร้อยแก้วลืมใส่ไปหนึ่งขั้นตอน
อันนี้ลืมใส่อันนี้ไปครับก็เลยทำให้ความสูงอ่ะใช่ไหม
มันต่างระดับ
สงสัยอันนี้ต้องทำ challenge แล้วว่าจะสามารถต่อเองได้โดยที่ป๊าป๊าไม่ช่วยไหมชุดนี้ถือว่า
งั้นป้าเงียบ
ชุดนี้เนี่ยถือเป็นชุดลองเชิงถือว่าติ๊กมีการช่วยไปแล้วนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่างานในติ๊ก
คราวหน้า
คราวหน้าคนเดียวล้วนๆคอยดูรับรองหัวฟู อันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้นิ้วใช้กล้ามเนื้อแล้วก็กดลงไปต้องนั่นมันต้องถ้าเมื่อกี้เขาทำอยู่หลายทีกดไม่ลงมันแข็งมันฟิตอยู่ไงคือตรงนี้คือสิ่งหนึ่ง
หน้ากลาง
ที่อยากจะบอกคือพอเทออกมามันจะเป็นก้อนมันเป็นแบบรวมกันจนเป็นจังเป็นขยะเรามาแยกมันพอมันแยกออกมาปุ๊บมันจะเป็นของที่ใช้งานได้ดีหยิบออกมาได้ง่ายเข้าใจป่ะร้อยแก้ว
โอ้แปะสติกเกอร์อีกแล้ว
เข้าใจไหมร้อยแก้ว
ครับ
เดี๋ยวมันก็จะไม่เหนียวแล้วก็ไปติดไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย เบาๆนะอย่าให้ขาดนะ
ถ้าขาดหนูรู้เลยว่าหนูจะต้องโดนอะไร
โดนอะไรอ่ะ
คนข้างๆโดน
ค่อยๆค่อยๆ
ร้อยแก้วดูก่อนครับดูเนี่ยเห็นไหมสัญลักษณ์เนี่ยตรงนี้มันเป็นแง่งอยู่ตรงนี้แล้วแปะขึ้นไปขวดตั้งอย่างนี้เราก็ต้องวางอย่างไงขึ้นไปเอาดูให้ดีเราจับมุมก่อนมุมหนึ่ง แล้วค่อยๆ ติดขึ้นไป
ชุบชุบชุบเรียบร้อย เฮ้ยร้อยแก้วอย่าติดเนี่ยพอติดพลาดนะก็จะ
มันจะขาดตรงแม่ว่า
มาป้าช่วยลอกก่อนมา
ไม่อย่าเสียงดังนะไม่งั้นหนูพึบอย่างนี้เลยนะ
ไม่พูดอยู่นะสติกเกอร์ก็เหนียวมาก
เหนียวมากไง
ไม่ใช่เป่าไม่ได้ร้อยแก้วยังเป่าเลย
อย่าเดี๋ยวมันไม่เหนียวทำไมถึงอันนี้แม่ก็จะดุแล้วทำไมถึงไม่กะก่อนอ่ะ
มา ไม่กะก่อนเนี่ยพอไม่กะก่อนเนี่ยก็ติดไปอย่างเงี้ย
แล้วเนี่ย
ติด
เนี่ยดูนะสมมติว่าเราจะติดเราก็ต้องดูก่อนว่าขอบกินอยู่แค่ไหนเราวางดูเราแมะดูก่อน
ใจร้อนหรือว่าอะไรอะไรแก้แบบไม่ได้
กลายเป็นว่าป๊าติดต้องติดให้
ไม่เราจะติดให้เธออันนึงเพราะวันนี้ยากลองดูซิว่าตรงไหมดูติดไปแค่นี้ก่อนอย่าเพิ่งรูดตรงเปล่าเบี้ยวเปล่าถ้าเบี้ยวก็แกะใหม่เพราะยังไม่ต้องติดหมด
ตรงนี้จะมีจุกข้างบนและตรงนี้ก็จะมีรู แล้วก็เอาอันนี้ยัดเข้าไปข้างใน
อันนี้จะสามารถพลิกได้อย่างนี้เหรอ
พลิกไม่ได้
อ้าวแล้วทำไม
เพราะว่าข้างล่างจะมีสองรู
อ๋อข้างล่างมีแง่งนี่นะต้องดูนะต้องมีจุดสังเกตนะอ้าวต่อโอเคครับตอนนี้ประกอบชิ้นส่วนที่จะเป็นชิ้นส่วนไฮไลท์แล้วนะหลังจากนั้นทำอะไรต่อครับ
ต่อข้างบนค่ะ
ต่อข้างบนครับข้างบนเขาใช้อะไรบ้างดูก่อน ชิ้นยาวเข้าไปแล้วก็ชิ้นสอง
ระวังหล่นนะลูก
เราจะต่อสีฟ้าอ่อนกับสีแดงไว้ข้างบนเอ้ยอันนี้ผิดเอาอันนี้ออกมาก่อน เอาสีเหลืองมาต่อข้างบนค่ะทุกคนให้ได้อย่างนี้ วางไว้ก่อนจากนั้นก็เอาสีฟ้ากับสีเหลืองเอ้ยสีน้ำเงินกับสีเหลือง ข้างบนเอ้ยไม่ใช่เอ้ยผิด
เข้าไป
ต่อข้างบน
อ๋ออันนี้คือยาเหรอ
ใช่
เป็นเหมือนกระปุกยาค่ะ
ขวดยา
แล้วก็ใส่
แล้วมันไม่ต่อเข้าแท่นไปเลยหรือจะได้มีที่จับ
ยัง
ทำไม
ก็วางข้างบนอย่างนี้จากนั้นก็เอา
อ๋อ
สีฟ้ากับสีแดงต่อตรงนี้ ต่อ
โอเค
แล้วไงต่อ
ก็จะได้ตามรูปแบบนี้ก็จะหมุนตรงนี้ได้
แล้วไงต่อแล้วนะ
อ่ะสรุปสีเราเหมือนเขาไหมไม่
เหมือน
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 เขา
แล้วเหมือนแล้ว
เหมือนเลยเหรออ๋อเอาให้เหมือนเลย
หน้าต่อไป
หน้าต่อไปก็เอา
เติมชั้น2ขึ้นไป
เติมชั้น3
ชั้น3
อะไรเจ้าอะไรก็เอาออกแบบนี้มาดีกว่ามันไม่ถนัด
ความยากง่ายของตัวนี้มันคือเด็ก8ขวบซึ่งติ๊กเองเนี่ยถามว่าถ้าต่อเนี่ยเราจะต่อได้แบบสบายๆก็เลยคิดว่าไม่อยากช่วยร้อยแก้วอยากจะให้เขาได้ทำแบบความสามารถเขาเต็มที่แต่ถ้ากล้ามเนื้อหรืออะไรที่เขาดึงไม่ออกมันจะไปช่วยเขา
หันมาดูหน่อยสิคะ นี่
จากนั้นก็ทำห้องยา
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วค่ะทุกคน
ได้นี้มาแล้วจากนั้น
สติกเกอร์
ก็ สติกเกอร์
แม่เตรียม
สุดท้ายแล้วสติกเกอร์สุดท้ายแล้ว
คราวนี้ติดให้ดีนะอย่าให้ป๊าป๊าต้องมาแงะติดใหม่ให้อีก ป๊าป๊าวัดยัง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 เรียบร้อยอ๋ออันนี้ติดง่าย
จากนั้นเอา อันนี้ติดไว้ตรงกลาง
ใช่แล้วโอ้ยจะเสร็จแล้วสวยงาม
ไอ้เจ้าเลโก้นี่เขาก็ไม่ให้เราติดทีละริมไปนะให้เราติดตรงซ้ายทีขวาทีแล้วมาตรงกลางคือ
เออทำไมไม่ให้
ทำไมเป็นอย่างนี้วะข้างบนข้างบนลืมเปล่า
ตรงนี้มันหักเนี่ยตรงไม่ตรงนี้หักไหมเนี่ยมันเป็น
อะไร ลืม เป็นอย่างนั้นเป็นลักษณะนั้นของมันอยู่แล้วอันนี้นี่ไงมันเป็นปัน
อ้าวป๊าป๊าแล้วสองตุ่มข้างๆคืออะไรอ่ะ
ฮะ
สองตุ่มข้าง
เธอยังไม่ต้องไปรู้ดีเขาสิเดี๋ยวรอก่อนสิรอคู่มือก่อนสิ
ๆยังไปไม่ถึงจุดนั้น
พอติดตรงนี้เสร็จปุ๊บข้ามไปพอแสงเข้าแล้วสวยดี
เนาะสวยอ่ะ
เดี๋ยวเราก็ต่อเสร็จแล้วเราก็เก็บเข้ากล่องแล้วเราก็แกะออกมาแล้วใส่กล่องเหมือนเดิมนะลูกจะได้เก็บง่ายๆนะลูก
ถ้าอยากเล่นอีก
ก็ต่อใหม่
ก็ส่งไป
ใช่ไหมล่ะแก้ว
ต่อมาครั้งต่อไปหนูไม่ต้องดูคู่มือแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ตายแล้ว
ย
เห็นข้างล่างอย่างนี้แต่พอหันข้างหลังอ่ะเขาจะให้มีเป็นกล่องวิเศษเป็นของวิเศษ เอานัมเบลมา
ดัมเบล
จริงเหรอมันคือทำเร็วจริง
วางนัมเบลลงไป
แล้วอะไรต่อ เพชร
หาอัญมณีเพชร
เดี๋ยว
ๆนี่ไงเพชร หยิบให้ไม่เคยถูกเลยแม่ นี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่เนี่ยเพชร
สีชมพูอ่ะอีกอันหนึ่ง
อ๋อเป็นเพชรสีชมพูเหรอ
แล้วก็วางบนดัมเบล
นี่ถ้าเกิดว่ามีงานจัดงานเลโก้นะร้อยแก้วนะ
เสร็จแล้ว
ต่อไป
คือเห็นข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ จะงออะไรกันแบบนี้ได้แต่พอหันข้างหลังก็จะมีเป็นอายามานี่
แล้วเขาก็บอกให้เอาตู้นี้ต่อเข้าไปเร็ว
ยังแป๊บนึงขอเก็บพับเก็บก่อน พับเก็บ
โอ้พับเก็บได้ด้วย
ใช่
แล้วเราก็เอาไอ้ด้านสันนี้วิ่งเข้าไปกับปกหนังสือไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรสันหนังสือโอเค ด้านนี้นะครับได้แล้ว
นี่ พอปิดอาจจะ
อ๋อ
พอเปิดเข้ามา
อ่ะแล้วที่เหลือนี่คืออะไร
พอเปิดเข้าให้แค่จำลองภาพให้ดูก่อนนี่ก็จะเป็นแบบนี้
เฮ้ยนี่เรา
ยัง
ทำกันมาถึงขั้นตอนนี้แล้วเนี่ย
เก็บก่อนมันยังเหลือข้างบนอีกยังไม่เสร็จเลย
ดีใจอ่ะ
ไอ้แกยังไม่เสร็จข้างบนเลยนะ
อ่ะอันนี้เหลือชิ้นส่วนที่เหลืออ่ะเรามาต่อกันซิว่าจะได้เป็น
นี่ ประกอบเข้ามาแล้ว
งั้นเดี๋ยวประกอบต่อ
อะไร
เสร็จแล้วนะนี่เสร็จแล้ว
อ่ะไปต่อเลยไปต่อเลยพ่อลูก
ตรงนี้
เสร็จแล้วแม่ต้องผ่านไปกินบาร์บี้ก้อนนะ
เกี่ยวอะไรกันนะติ๊ก
ไม่พาไป
ซื้อก็ซื้อให้ต่อเสร็จต้องพาไปกินข้าวมันใช่ปะเนี่ย
อ้าว ตอนนี้แหละครับจังหวะนี้แหละที่จะต้องเอาเข้าไปบ้างนั่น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 
ติ๊กงูสองหัวเหรอ
ใช่มาสองหัว
ไม่ใช่
หรือว่าหางกับหัว
เป็นหัวสองอัน
อ้าว
โอเคเราถึงหน้า72แล้วครับแล้วพอถึงหน้าสุดท้ายเขาก็บอกว่าให้เราปิดสมุดนะ
เราเดินทางมาถึง
จุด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 ท้ายอ้าวแล้วนี้ทิ้งเหรอลูกเกินเหรอลูกประกอบเกินเหรอลูก อ๋อนี่เป็นฝาครอบขนมอันนี้
ยัง
ใช่ไหมยังเหรอยังเอาเปิดฝาไว้
เปิดฝาอันนี้มันเป็นเอาของจากในนั้นมาใส่ในขวดโหล
อ๋ออ้าวทั้งนั้นกลางออกมาให้ครบเลยอ้าว
มันได้แค่คน
อย่างเงี้ยถ้างั้นอันนี้ก็คือชุดเลโก้อยู่ในธีม Harry Potter อันนี้เป็น Hogwarts Moment Potion Class ก็คือเป็นคลาสปรุงอะไรนะน้ำเวทมนต์ใช่ไหม
ปุญญา
ปรุงยาเป็นคอร์สปรุงยา
ต้องถามเชอแตม
ต้องถามเชอแตม ก็เราจะมีนี่เพื่อนเขาคือ Professor Snape แล้วก็มี Draco Malfoy
แล้วก็อีกคนนึงเลยแก้วไม่รู้ชื่อค่ะ
แล้วก็มีชื่อ ซีมัสฟิงนิแกน เพื่อนเขา3คนก็เป็นภาพมานี้
ไหนลองมาเทียบซิเทียบซินี่จากกล่องนี้นะคะเราก็กลายมาเป็นอันนี้
เลยก็ขออธิบายอีกรอบนึงนะครูอ่ะกับนักเรียนอ่ะ
ครู จะเตี้ย
จะเตี้ยคนละระดับ นี้
ทั้งหมดอันนี้ก็คือชุดต่อเลโก้ตัวนี้ถ้าเพิ่มความสนุกแล้วแก้วชอบอีกก็ไปซื้อซีซั่นเนี้ยไอ้อะไรนะซีรีส์เนี้ย
ได้อีก3แบบ
อีก 3แบบหรือถ้าชอบแบบอื่นก็ไปต่อให้มัน
จื้อ
advance เขาซึ่งเขาบอกว่าเลโก้ต่อยากสุดก็คือเทคนิคจะเป็นพวกออกเป็นรถเป็นมอไซค์เป็นอะไรเงี้ยซึ่งคันใหญ่ยิ่งกันนะนี่ขนาดอันเนี้ยนะชุดแค่เนี้ยยังต่อชั่วโมงกว่าเลย
รถ แม่นึกว่าจะถ่ายคลิปแค่แป๊บเดียว
ต่อกันอ่ะชั่วโมงเดียวความจริงอ่ะแต่ที่เหลือทะเลาะกัน
และถ้าใครอยากส่งมาให้เลแก้วก็ส่งมาได้เลยนะคะ
ส่งมาเลย
<laughs> เขาจะส่งมาให้ทำไมซื้อต่อเองไม่ดีกว่า
อ๋อหมายความว่า
อ๋อส่งรูปที่ตัวเองเล่นต่อได้
หมายถึงส่งมาให้เลแก้วเล่นนี่แหละค่ะ
ไม่ อ๋อ
แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดระฆังให้เลแก้วด้วยนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวเลแก้วจะไปหาเลโก้แบบอันที่มันเป็นรถใหญ่ๆมาต่อ
คือว่า จะดู ถ้าใครชอบดูนะครับก็ดูเยอะๆแล้วแก้วจะได้มีค่าขนมเยอะๆเอาไปซื้อ
เลแก้วต้องกราบขออภัยในความที่เลแก้วเงียบ
<laughs> อ๋อช่วงใช้สมาธิก็คือถ้ามีคนชอบดูเราก็จะไปซื้อมาให้ร้อยแก้วต่ออีก
แต่ไม่เงียบหรอกครับ
<laughs> โอเคบายบา
บ๊ายบาย
ย